I'm in charge now, so you better go down there and sort out that little brat of yours. Excuse me.
สัญญาสิ้นสุด เธอคิดเหรอว่าจะอยู่บนนี้เรื่อยไป แต่คงไม่นานพวกนรกได้รับใช้ เธอลุกขึ้นมาและรีบลงไปให้ไว ไปหยุดเด็กเวรนั่น <laughs> กล้าสั่งข้าเหรอ ฉันคุมหัวเรือแล้ว ดังนั้นฟังให้ชัด มันโคตรอาดัมแล้วเรื่องนี้ไม่ขำ เรื่องเลวร้ายเธอต้องมาเคลียร์ เธอควรจะรีบลงไปบงการ สั่งพวกมันให้คลาน ทำให้พวกมันรู้ว่าสู้กับอะไร นั่นแหละสัญญาณ หมดหนทางพวกมันก็รู้ หนีไม่รอดหรอกจากความตาย ในเมื่อพวกเราไม่มีเวลา ไปช่วงพักร้อนสร้างฝันของเธอ สร้างไปเพื่อคนบาปทั้งหลาย และสิ่งที่ได้รับมาคือความวุ่นวายที่เจอ ในยามครอบครองสวรรค์แห่งนี้ ลงกลับไปชดใช้เดี๋ยวนี้ ให้ลงไปเหรอ โอ้ไม่ ขอผ่านดีกว่า บัดนี้คือจุดจบของสัญญาณ ก็เพราะว่าแกไม่มีความหมาย บ้าดียังไงมาเดินทางกับข้า เพราะว่าแค่แฟนแกตาย แกถึงคิดเช่นนี้ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ข้าต้องการ แล้วแกเป็นใครช่างน่ารำคาญ หลบไปอีดอก แกบังแสงข้าฉัน ฮะ แกคงไม่รู้พูดอยู่กับใคร กำลังในชีนีนรกแห่งไฟ ฉันลากแกลงไปได้เพราะแกบ้าได้ยัง ฉันไม่ได้แคร์แกสั่งอะไร นายมหาบาปรู้ไหม แกเรื่องมากก็ถอยไป อย่าทำเป็นอวดดี อ๋อ งั้นก็ต้องขอโทษด้วยนะนายหญิง พวกเราไม่เคยต้องการท่านเลยสักนิด ดังนั้นด้วยความเคารพรัก ลุกขึ้นและทำอะไรสักอย่าง อะไรไป ทำได้แค่นี้สินะ ฉันมองได้ใช่ จะทำให้ความหวังของแกนั้นหายไป ตายเพราะเขา ก็นั้นผลกรรม เธอคงจะไม่ได้ว่าอยู่เพื่ออะไร โอ้ นี่น่าสนุกจัง